3 ตัวที่ชอบเมื่อวานนะครับโอ้โหพลาดแค่ทางด้านโคเปนเฮเกนตัวเดียวนะครับอินเตอร์มิลานครับ 2-0 ครับมาตามนั้นนะครับรวมถึงทางด้านเซนต์เกาเลนด้วยนะครับในส่วนของทางด้านตัววีครับในกลุ่มเมื่อวานนี้ผมให้ทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับก็ถือว่าได้เฮกันไปนะครับส่วน 3 คู่ 3 สนามในค่ำคืนนี้ครับ3ตัวที่ชอบนะครับตัวแรกนะครับก็เป็นทางด้านไลซิกนะครับที่บุกไปนะครับเจอทางด้านบาเยิร์นมิวนิกในศึกบุนเดสลีกานะครับคู่นี้ผมชอบทางด้านไลซิกครับแล้วก็ตัวที่2ครับเป็นศึกทางด้านลาลิก้าของสเปนนะครับคิโรนานะครับเปิดบ้านพบทางด้านรีเบียดูริกนะครับคู่นี้ผมชอบทางด้านคิโรนาเจ้าบ้านนะครับตัวสุดท้ายครับไปที่ท่านลีกวันของอังกฤษนะครับแคมบริดจ์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านพบทางด้านฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์นะครับคู่นี้ครับผมชอบทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านแคมบริดจ์ยูไนเต็ดนะครับผมว่าคู่นี้น่าจะเสมอนะครับนี่คือบทสรุป 3 ตัวในค่ำคืนนี้เลยครับตัวแรกครับไลซิกครับตัวที่2คิโรนานะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายแคมบริดจ์ยูไนเต็ดนะครับขอท่านโชคดีมีชัยครับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มเข้าชมรมอย่าลืมครับบ้านสีเขียวครับ CH09 นะครับ